สวัสดีครับ สำหรับ episode ที่ หก นี้ จะนำคนไอทีทุกท่านย้อนกลับไปนึกถึงในช่วงวัยเรียนกันครับ เพราะว่ามีคนไอทีท่านหนึ่งที่จะมาแชร์ชีวิตวัยเรียนสุดโหดมันฮาของเด็ก Computer Science ให้พวกเราได้ฟังกันครับ
คุณกำลังฟัง TechStarThailand Podcast สนับสนุน episode นี้โดย ไอ เอส เอ็ม Technology Recruitment บริษัทจัดหางานด้าน ไอ ที รายแรกในประเทศไทย ที่ให้บริการจัดหาพนักงานด้าน ไอ ที ทั้งในรูปแบบงานประจำและแบบสัญญาจ้าง
ผมเชื่อว่าช่วงวัยเรียนน่าจะเป็นช่วงชีวิตที่สนุกที่สุดของใครหลายๆคน ซึ่งวันนี้คุณโน้ตจะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตในช่วงที่เขาเรียน Computer Science ว่าเขาต้องเจออะไรบ้าง ตั้งแต่ช่วงก่อนจะตัดสินใจเข้ามาเรียน จนเรียนจบและเริ่มหางานทำ ส่วนเรื่องราวจะโหดมันฮาแค่ไหน เรามารับฟังกันเลยครับ สวัสดีครับคุณโน้ต
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นรบกวนคุณโน้ตช่วยแนะนำตัวให้ผู้ฟังได้รู้จักคุณโน้ตเพิ่มขึ้นสักนิดนึงครับว่าตอนนี้ทำงานอะไรที่ไหน
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อเกษมพลชื่อเล่นโน้ตครับก็ตอนนี้ก็ ทำงานเป็น Senior Java Programmer ให้กับบริษัทในธุรกิจประกันแห่งหนึ่งครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณโน้ตเรียนจบมานานหรือยังครับ
ถ้านับคร่าวๆก็ประมาณห้าปีได้ครับผม
ขอย้อนกลับไปในช่วงที่คุณโน้ตเรียน Computer Science นิดนึงครับว่าทำไมตอนนั้นถึงได้ตัดสินใจเลือกที่จะเรียนในสาขานี้ครับ
คำถามนี้ต้องย้อนไปนานเลย <laughs> คือครับผมก็ ตอนแรกผมแบบยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็เลยแบบ เห็นเพื่อนไปเรียนวาดรูปก็เออก็อยากเข้าคณะสถาปัตย์ตอนนี้พอไปสอบตรงผมก็แบบอืมไม่ได้ไม่ได้จนเหลือทางเลือกสุดท้ายแล้ว เป็น admission ผมก็ไปสอบแกดแพดอะไรที่ตอนนั้นวัยวัยวัยผมอะไปสอบกัน และทีเนี้ยผมก็เลือกสี่สี่คณะวิชาคณะแรกเนี่ยผมก็จงใจจะเลือกสถาปัตย์อยู่เนี่ยแต่ว่า ก็เผื่อไว้ก่อนว่าเดี๋ยวไม่มีที่เรียนผมก็เลยเลือกสองสามสี่เป็น คอมไซก็ได้ครับ
ครับ
ก็เลือกเลือกไปสองสามสี่ปรากฏว่า มาติดคณะที่สี่ซึ่งเป็นคณะคอมไซเงี้ยครับก็เออผมก็เลยแบบลองลองเรียนดูไปก็อาจจะใช่ในทางที่เราชอบก็ได้ครับครับผม
ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่แน่ใจว่าชอบอะไร แต่ทำไมถึงได้เลือกอันดับที่เหลือเป็นคอมไซทั้งหมดเลยอะครับ
เอออันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ คือณตอนนั้นน่ะ คือผมยังไม่รู้ว่าอยากเรียนอะไรกันแน่ ก็เลยไปถามคุณแม่ครับ ก็แบบเขาบอกว่าอย่างที่รู้กันว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราเนี่ยก็แทบจะเกี่ยวกับไอทีทุกอย่าง สายงานเนี่ยมีงานรองรับแน่นอน และเป็นที่ต้องการอีกนานเลย ซึ่งตอนนั้นน่ะอย่างแรกที่เข้ามาในหัวผมเลยคือคอมไซนี่แหละ ประกอบกับผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ผมอาจจะชอบด้วย แล้วท่านก็เห็นด้วยว่าให้เลือกคณะคอมไซผมก็เลยเลือกมันทั้งสามอันดับเลยครับ
แล้วก่อนหน้านั้นตัวคุณโนตเองมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์หรือว่าได้เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนบ้างไหมอะครับ
<laughs> เอ่อ ตอนนั้นไม่มีพื้นฐานอะไรเลย ไปตอนนั้นสอบเข้าไปก็เรียนแบบไม่รู้เรื่องเริ่มต้นที่ศูนย์เลยครับไม่มีพื้นฐานอะไรเลยฮะ
อืมประเด็นนี้น่าสนใจครับแล้วการที่เราตัดสินใจเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะชอบมันไหมแถมยังไม่มีพื้นฐานอะไรมาก่อนด้วยมันสร้างปัญหาอะไรในช่วงที่เราเรียนอยู่บ้างไหมอะครับ
อืมถ้าถ้าจะมีปัญหาก็จะมีตั้งแต่ตอนปีหนึ่งนะครับเพราะว่ารู้สึกตอนแรกผมแบบเรียนไปประมาณเดือนสองเดือนผมแบบเขียนเขียนแบบ programming แบบไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ syntax นี้ต้องเขียนยังไงยังไงแล้วแบบพอนี้มาเจออาจารย์ที่เขาสอนเขาแบบเรียกติวพิเศษจนแบบอาจารย์เขาพูดปลุกใจผมแบบเออ เฮ้ยถ้าเราทำไม่ได้เงี้ยเราทำให้คนข้างหลังเราเสียใจเงี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยฮึกตั้งใจเรียน ตอนนั้นผมก็เลยเขียนแบบโอ้โหเขียนเป็นแบบคล่องปลอเลยฮะก็เลยรู้สึกชอบตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นไปเลยครับ
ครับก็ถือว่าคุณโน้ตโชคดีนะที่อาจารย์มองเห็นปัญหาแล้วก็รีบเข้ามาช่วยแถมตัวคุณโน้ตเองก็รับฟังคำแนะนำของอาจารย์จนสามารถผ่านมาได้แล้วก็เกิดเป็นความชอบขึ้นมา
ครับ ก็ต้องบอกว่าโชคดีจริงๆครับ ที่ตอนนั้นน่ะผมเชื่ออาจารย์ทั้งหมดทั้งปวงผมก็ต้องยกเครดิตให้อาจารย์ครับ ที่เป็นคนเริ่มกระตุ้นให้ผมผ่านปัญหาต่างๆมาได้ครับ
ทีนี้อ่าขอถามในเรื่องวิชาเรียนนะครับสำหรับวิชาทั้งหมดในคอมไซที่คุณโน้ตเรียนมาเนี่ยคุณโน้ตชอบวิชาไหนบ้างครับและเพราะอะไร
ถ้าถามว่าชอบวิชาไหนล่ะครับ ก็ มันอาจจะมีสองวิชา วิชาแรกก็คือวิชา programming เพราะว่ามันเป็น พื้นฐานที่ปู แนวทางที่เราจะต้อง เป็น com sci แบบเต็มตัวเงี้ยครับครับผมก็วิชาที่สองก็เป็นวิชา Digital Logic Design ครับ เป็นการออกแบบการต่อวงจรแบบหนึ่งกับศูนย์ครับ ก็แบบ รู้สึกสนุกในการต่อวงจรให้ไฟมันแสดงกระพริบอย่างเงี้ยครับรู้สึกสนุกดีครับ
แล้วมีวิชาไหนอีกบ้างครับที่เรียนแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบมันเลย
วิชาที่ไม่ชอบเหรอ วิชาที่ไม่ชอบ มันจะเป็นวิชานอกภาคครับ แต่ว่าเขาบังคับให้ให้เรียนตามหลักสูตรก็เป็นพวกเคมีฟิสิกส์ชีวะครับ ที่ไม่ชอบเพราะว่าเป็นวิชาที่ท่องจำผมก็แบบ ไม่ถนัดท่องจำซะด้วย <laughs> ครับผม
งั้นแสดงว่าจากที่ฟังเนี่ยคุณโน้ตชอบอะไรที่ต้องใช้ความเข้าใจหรือว่าใช้ logic มากกว่าวิชาที่ต้องใช้ความจำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเราเข้าใจในการเขียน logic ของโค้ดนะครับเราก็สามารถประยุกต์ใช้กับโจทย์อื่นๆได้ครับผม
แล้วมีวิชาไหนบ้างที่คิดว่าโหดหินสุดๆในการเรียนสำหรับคุณโน้ตครับ
โหดสุดๆเลยอะอาจจะเป็นวิชา Network Network Communication นะครับมัน วิชานี้ก็เป็นวิชาท่องจำเหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่ชอบ <laughs> ว่าเพราะว่ามันต้องจำพวก layer ต่างๆว่า layer เนี่ยติดต่อกับโปรโตคอลไหนต่างๆเนี่ยซึ่งมันเยอะมาก แล้วก็สอบย่อยเยอะมากผมก็เลยแบบโหดมากครับผม
แล้วจากที่คุณโนตเรียนมาทั้งหมดสี่ปี มีวิชาไหนบ้างที่คิดว่าเด็กคอมไซทุกคนควรจะตั้งใจเรียนวิชาเนี้ย เพราะมันจำเป็นแล้วก็ได้ใช้ในการทำงานจริงแน่ๆ
วิชาที่จำเป็นจริงๆก็วิชา computer programming เนี่ยแหละครับตอนที่ผมเรียนเป็น computer programming หนึ่งกับสองคิดว่ามันจำเป็นทั้งสองวิชาเลยครับเพราะว่าถ้าเราไม่ผ่านด่านแรกเราก็จะไปด่านอื่นๆไม่ได้อันนี้หมายถึงวิชานะฮะ
ครับ
มันเป็นวิชาที่เน้นเขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์เข้าใจแล้วก็ติดต่อข้อมูลกับผู้ใช้งานได้ครับซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจตั้งแต่แรกเราเรียนไปจนจบสี่ปีมันก็ เรียนไม่จบครับเพราะว่าเราไม่เข้าใจตั้งแต่พื้นฐานเลยครับ อาจจะติดตัวตัวแรกตัวต่อไปก็เรียนต่อไม่ได้ครับผม
โอเค เรามาต่อเรื่องฝึกงานกันดีกว่าครับ ไม่ทราบว่าทางภาควิชาที่คุณโนตเรียนเนี่ย มีการเก็บหน่วยกิตจากการฝึกงานไหมครับ หรือว่าไม่บังคับเรื่องฝึกงาน ใครจะฝึกหรือว่าไม่ฝึกก็ได้
ครับไม่ไม่มีคิดเป็นหน่วยกิตครับแต่ว่าเราสามารถยื่นเรื่องกับทางคณะแล้วว่าเออเราจะไปฝึกงานอย่างเงี้ยมีครับ
ผมเชื่อว่าคุณโน้ตคงได้ไปฝึกงานมาแน่ๆ อยากให้ช่วยเล่าประสบการณ์การฝึกงานให้ฟังหน่อยครับว่าหลังจากที่เราได้เก็บเกี่ยวความรู้มาสักสามปีแล้วเนี่ย พอได้ไปลองฝึกงาน ได้ไปลองในอยู่ในโลกของการทำงานจริงๆ มันเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนั้นตอนนั้นคือแบบตั้งตัดสินใจว่าเออตอนเรียนซัมเมอร์ดีหรือว่าจะไปฝึกงานดีแต่ว่าไปฝึกงานดีกว่าครับได้แบบวิชามาอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนั้นไปฝึกกับเพื่อนสามคนครับผมก็ตอนนั้นได้ไปฝึกกับทีมเขาให้เขียนแบบ เกี่ยวกับ Google Chrome อะครับแบบให้ให้ไปเอาเวอร์ชัน develop มาพัฒนาแบบเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ ของ Google Chrome อะแต่ว่าเป็นชื่อ Google Chromium ครับก็ให้เราเขียนไปครับตอนนั้นก็สนุกนะมันก็มีพี่ๆในทีมที่แบบคอย support แบบช่วยเราช่วยเหลือเราแม้ว่ามันจะเวลาแค่สามเดือนก็ตามครับผมก็ happy ดีครับผม
แล้วในช่วงที่ฝึกงานคุณโน้ตได้นำความรู้ทักษะหรือว่าภาษา programming ต่างๆที่เราได้เรียนมาเนี่ยไปใช้ในการฝึกงานบ้างไหมครับ หรือว่าไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในที่ฝึกงาน
ก็เป็นภาษา C พัดๆเนี่ยแหละครับก็ได้ใช้ในการ develop ของโปรแกรมที่เขาให้มาพัฒนาต่อครับ
แล้วหลังจากที่ฝึกงานมาสามเดือน คุณโน้ตรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงเหรอก็มันมันก็แตกต่างนะเพราะว่าตอนตอนเรียนมันมีคะแนนไงแต่ตอนทำงานอ่ะมันคือชีวิตจริงอ่ะคือแบบถ้าเราทำไม่เสร็จตามเวลาที่เขาต้องการมันก็แบบมีผลต่อตัวบุคคลอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าในช่วงที่เราเรียนในมหาวิทยาลัย มันน่าจะมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจดจำ สำหรับตัวคุณโนตเองมีเรื่องไหนบ้างครับที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าจดจำ อาจจะเป็นเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องสนุกสนานฮาๆที่อยากจะแบบมาแชร์ให้ผู้ฟังได้ฟังกัน
ครับผมอย่างอย่างเรื่องแรกเลยคือแบบผมภูมิใจมากเพราะว่า ผมเนี่ยได้เอาโปรเจกต์จบของผมเนี่ยไปเข้าประกวด ในโครงการ National Software Contest ครับหรือที่เรียกว่า เอ็น เอส ซี เนี่ยครับเพราะว่า ตอนนั้น อาจารย์ที่ปรึกษาได้แบบ บอกพี่โน้ตพี่โน้ตลองส่งเรื่องที่เราทำโปรเจกต์จบไปประกวดดูสิแบบเผื่อได้รางวัลนะผมก็ได้ครับอาจารย์ ก็เลยแบบทำเอกสาร proposal ต่างๆก็ส่งไป ตอนแรกก็คิดไม่คิดว่าว่าจะได้ถึงเข้ารอบอะไรต่างๆก็เออลองลองส่งไปแบบเผื่อได้เงินทุนการศึกษามาเงี้ยครับ ครับพอตอนสุดท้ายก็แบบ ไปไปได้ถึงแค่ เอ่อระดับภูมิภาคครับในหมวดเกมเพื่อความบันเทิงครับผม
อืมแล้วหลังจากที่แข่งชนะในรอบภูมิภาคเสร็จแล้วอ่ะเขาจะต้องไปแข่งในระดับไหนอีกครับ
อ๋อถ้าหลังจากถ้าผ่านเข้ารอบระดับภูมิภาคเสร็จปุ๊บเขาก็จะได้ไป แข่งระดับประเทศเลยครับว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งชนะเลิศเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ ไม่ได้หวังที่จะไป ที่หนึ่งขนาดนั้นก็ได้เข้าร่วมประกวดเพื่อเป็น portfolio ของตัวเองครับครับ
เรามีเรื่องอื่นๆอีกไหมครับอาจจะเป็นเรื่องสนุกๆในช่วงวัยเรียนกับเพื่อนๆก็ได้
โอ้โหถ้าจำได้เลยเหรอก็น่าจะเป็นตอนลงทะเบียนเรียนนะครับเพราะว่าผมนะเป็นเหมือนเป็นตัวตัวแทนของกลุ่มเพื่อนที่แบบจะต้อง เออ เหมือนแบบ mark จุดว่าเออเทอมนี้เราจะเรียนอะไรนี่นะผมก็แบบมีรหัสเข้าลงทะเบียนของเพื่อนทุกคนแบบว่าเอ้ย
โอ้โหว่าแต่เพื่อนๆทุกคนคือให้ account เพื่อให้คุณโน้ตเข้าไปลงทะเบียนแทนให้เลยทั้งหมดเหรอครับ
<laughs> ใช่ครับใช่ <laughs> คือแบบเหมือนแบบผมเป็นหัวหน้ากลุ่มอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับผมก็เออเอ้ยลงเทอมนี้ลงวิชานี้เลยกันแล้วมันมีอยู่ เช้าวันไม่เช้าเช้าหนึ่งอ่ะผมก็แบบ เอ้ยต้องลงทะเบียนวิชานี้ให้ได้เพราะว่า คนเรียนน้อยแล้วแบบได้ A แน่นอนผมก็เลยแบบ ต้องได้ต้องได้ refresh กดกด refresh ห้า เอฟ ห้า เอฟ ห้า รัวๆเพื่อที่จะแย่งที่นั่งให้เพื่อนให้ได้ครับ <laughs> ครับนึกตอนนั้นก็ตลกดีแบบโหต้องแย่งที่นั่งกันเรียนขนาดนั้นเลยเหรอ
เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันครับกับการลงทะเบียนในวิชาที่อาจจะเปิดแค่ section เดียวแถมยังเปิดรับแค่ไม่กี่คนทำให้คนที่จะเรียนต้องแข่งแย่งแข่งขันเพื่อให้ได้เรียนวิชานั้นให้ได้
ใช่ใช่ครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อนะคะ ไอ เอส เอ็ม Technology Recruitment เป็นบริษัทจัดหางานทางด้าน ไอ ที รายแรกในประเทศไทย ให้บริการสรรหาบุคลากรด้าน ไอ ที ทั้งในรูปแบบงานประจำและสัญญาจ้าง หากคุณเป็นคน ไอ ที ที่กำลังมองหางาน ไอ เอส เอ็ม สามารถช่วยให้คุณมีทางเลือกที่ดีที่สุดในสายอาชีพ ไอ ที ได้ ลองมาปรึกษาเราดูสิคะ
ครับ จากการที่คุณโน้ตเรียนคอมไซมาสี่ปี จนตอนนี้เรียนจบและมีงานทำแล้ว คิดว่าเราได้อะไรจากการเรียนคอมไซบ้างครับ
อืมสำหรับส่วนตัวผมแล้ว ก็มีหลายเรื่องเลยครับ อย่างแรกเลยคือมันทำให้ผมได้เจอปัญหาแล้วหาทางแก้ จนผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ จนในที่สุดก็ทำให้ผมได้รู้ตัวว่าผมชอบอะไร จะทำอะไรในอนาคต จะประกอบอาชีพอะไรในอนาคตด้วย อย่างที่สองก็คือการเรียนคอมไซมันฝึกให้ผมได้คิดอะไรที่เป็น logic คิดเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น อีกเรื่องคือการเรียนในสายนี้มันช่วยกระตุ้นให้เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และเตือนตัวเองว่าถ้าเรายังอยู่กับที่เราคงไปต่อกับอาชีพนี้ได้ยากแน่ๆเลยครับ
แล้วหลังจากที่คุณโน้ตเรียนจบแล้วอะครับ ช่วยเล่าประสบการณ์การหางานให้ฟังหน่อยครับว่ามันยากมันง่ายแค่ไหน ต้องเจอกับอะไรบ้าง แล้วตัวคุณโน้ตเองมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมกับการสัมภาษณ์งานยังไงบ้าง
ถ้าถามว่าจบมาใหม่ๆเนี่ยหายากง่ายแค่ไหนผมว่าหายากนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะรับ เด็กที่มีประสบการณ์แต่จะหาแบบพวกที่แบบ ยินดีต้อนรับเด็กจบใหม่อันเนี้ยมีน้อยมากเลยคือแบบต้องต้องเลือกดีๆคืออย่างแรกอ่ะเรา หางานให้ได้ก่อนเรา อย่าเพิ่งไปเลือกว่าเอ้ยเราจะเอาเงินเดือนเท่านี้เท่านี้คือเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนครับ ครับผมถ้าถ้าถามว่าเรื่องการเตรียมตัวเหรอก็คือ วันนั้นเราก็แบบทำใจไม่ให้ตื่นเต้นครับ <laughs> เวลาตอนไปสัมภาษณ์ครับผมก่อนออกจากบ้านผมก็แบบมาไหว้แม่ขอพรหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เอออวยพรว่าเออให้ ขอให้ได้งานอะไรอย่างงี้มันก็แบบเราจะได้ลดความตื่นเต้นลงไปหน่อยอย่างเงี้ยครับ ครับผม
กว่าที่คุณโน้ตจะได้งานแรกใช้เวลานานแค่ไหนครับ
งานแรกเลยเหรอประมาณสองสามเดือนอะคือแบบเรียกไปสัมนะครับแต่ว่าไม่ได้เลยคือบางบางที่บางที่เราชอบสภาพแวดล้อมนะแต่เขาก็ไม่เลือกเราแต่บางที่เราไม่ชอบสภาพแวดล้อมแต่ว่าเขาก็เลือกเรามันก็มีครับผม
จากการที่คุณโน้ตได้ไปสัมภาษณ์งานในแต่ละที่ในแต่ละครั้ง มันทำให้เราได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ หรือว่าได้เรียนรู้อะไรที่มีประโยชน์กับตัวเราเองบ้าง
ครับ อย่างสาย programming ส่วนใหญ่เท่าที่ทราบมามักจะต้องเจอ test ก่อนสัมภาษณ์เสมอ ซึ่งเราก็ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างทุกเรื่องโดยเฉพาะทักษะของเราครับ และอีกอย่างคือศึกษาข้อมูลของบริษัทนิดนึงว่าเขาต้องการอะไรใช้ภาษาอะไรในการพัฒนาโปรแกรมแอปพลิเคชันขององค์กรของเขานะครับ เพื่อที่จะได้คุยเนื้องานและเข้าใจภาพรวมมากขึ้น จะถามผู้สัมภาษณ์ก็จะได้ถามถูกจุดมากขึ้นครับ
แล้วบริษัทที่คุณโน้ตไปสัมภาษณ์งานส่วนใหญ่แล้วมีการ test ไหมครับ
มีครับ ส่วนใหญ่มี test ทุกที่ครับว่าเพราะว่าเขาจะวัด skill เราก่อนว่าเราสามารถทำโจทย์นี้ได้หรือเปล่าเงี้ยครับแต่บางบางที่จะเป็นคำถามเชิง logic ครับไม่ได้เขียนไม่ได้ให้เขียนโค้ดเขาถามว่าเราสามารถวิเคราะห์โจทย์นี้ได้ไหมถ้าเราสามารถวิเคราะห์โจทย์นี้ได้เขาก็รับเราเข้าทีมเงี้ยครับ
จากบริษัทที่ไปสัมภาษณ์มาทั้งหมดนะครับ เจอการสัมภาษณ์งานที่รู้สึกว่าโหดสำหรับเราบ้างไหม
ก็น่าจะเป็นภาษาอังกฤษครับ แต่ว่าบางทีผมก็ตอบคำไม่ได้ผมก็ยิ้มเจียนๆไป แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ <laughs> ครับครับผม
งั้นแสดงว่าจากการสัมภาษณ์งานครั้งนั้นก็ทำให้คุณโน้ตรู้ว่าภาษาอังกฤษคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคนทำงานในยุคนี้จริงๆ
ใช่ใช่ครับค่อนข้างจำเป็น
หลังจากที่คุณโน้ตได้เริ่มทำงานมาสักระยะหนึ่งหรือว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยคุณโน้ตคิดว่ามันแตกต่างกับสิ่งที่เราเรียนมากไหมครับหรือว่ามันเป็นไปตามที่เราคิดเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ไหม
ผมว่าเป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะเพราะว่าเรา เรียนมาเราก็ต้องคิดว่า มันจะต้องไปทำงานได้จริงอะครับผมหลังจากที่ผมทำงานได้มาประมาณห้าปีอะผมรู้สึกชอบมันเพราะว่า มันได้พัฒนา skill ความคิด logic ต่างๆ เพราะว่าในแต่ละงานเนี่ยเราจะเจอโจทย์หรือ requirement ที่ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ครับมันทำให้เราได้คิดตลอดเวลาว่าเราต้องค้นหาวิธีที่จะแก้ logic มาแก้ตาม requirement ตามที่ลูกค้าต้องการให้ได้ครับมันก็แบบไม่ไม่ซ้ำกันดีครับ
งั้นมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าคนที่ทำงานในสายเนี้ยจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็มีการพัฒนาทักษะตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับตลอดเวลาใช่เพราะว่าเพราะว่าเทคโนโลยีมันไม่หยุดนิ่งครับเราต้องมันมันพัฒนาตัวเองไปตลอดครับ
เชื่อว่าจากตำแหน่งงานที่คุณโน้ตทำอยู่อะครับคงใช้ Java เป็นหลักแต่ว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยได้มีโอกาสใช้งานภาษา programming หรือว่าเครื่องมืออื่นๆที่แตกต่างไปบ้างไหมครับ
จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวก framework ต่างๆมากกว่าครับส่วนใหญ่ก็เป็นภาษา Java ครับ framework ที่ที่ได้ทำมาก็เป็นพวก Spring Spring Boot Groovy อย่างเงี้ยครับแล้วแต่ละโปรเจกต์มันจะใช้ไม่เหมือนกันครับผม
สำหรับข้อนี้จะเป็นคำถามเปิดนะครับไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกคุณโน้ตสามารถตอบจากประสบการณ์ส่วนตัวได้เลยคำถามคือว่าหลังจากที่คุณโน้ตได้ทำงานจริงๆจังๆมา สี่ห้า ปีแล้วเนี่ยสมมุติถ้าคุณโน้ตสามารถกำหนดหลักสูตร Computer Science ได้เองคุณโน้ตอยากจะเพิ่มลดหรือปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามสำหรับการเรียนในสาขานี้บ้างครับ
ครับผม ก็อย่างแรกที่ผมอยากให้เพิ่มเลยก็คือ ภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมอะครับให้แบบกำหนดหลักสูตรไปว่า ให้เพิ่มภาษานี้นี้นี้อย่างเช่นภาษา Java บางที แต่ละมอครับมันแต่ละคณะเขาจะไม่ได้กำหนดภาษา Java ไปในแต่ละหลักสูตรครับผมอยากให้เพิ่ม ภาษาที่มีความต้องการในตลาดให้ทันยุคทันสมัยว่าตลาดแรงงานเนี่ยเขาต้องการภาษานี้นะภาษานี้นะแบบ ให้เพิ่มไปหลายหลายภาษาเลยครับเพราะว่าเด็กจะได้รู้ว่าเราชอบ ในการเขียนภาษา ไฟตอนภาษา Java อะไรเงี้ยครับมันจะได้เด็กจะได้รู้ว่าเราชอบภาษาไหนเพราะ syntax แต่ละภาษามันไม่เหมือนกันครับ
โอเค แล้วมีส่วนไหนอีกไหมครับที่อยากจะปรับเปลี่ยน หรือว่าอยากจะตัดวิชาไหนออกไปบ้างไหม
ก็อยากให้แบบลดวิชาบางวิชาที่ไม่จำเป็นกับสายคอมครับเพราะว่าผมคิดว่าบางวิชามันไม่สัมพันธ์กับ สายงานที่เราจบไปเราจะต้องไปทำงานครับอย่างเช่นวิชาเคมีชีวะอย่างนี้ครับเพราะว่า จากที่ผมไปถามเพื่อนๆที่เรียนสายเดียวกันอย่างเช่นมออื่นนะครับเขาไม่มีวิชาเคมีไม่มีวิชาชีวะอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าถ้าลดได้ให้ทั่วให้ทั่วๆไปอ่ะไม่ต้องเรียนมันก็เป็นการช่วยน้องๆไปด้วยครับว่ามันมันไม่สัมพันธ์กับที่เรียนจริงๆครับ
คือคุณโน้ตจะสื่อว่าการที่นักศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้วิชาที่หลากหลายในสายงานคอมไซอาจช่วยพวกเขาได้รู้ความชอบ ได้รู้ความถนัดของตัวเองที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้รุ่นน้องๆจบไปได้มีงานทำแน่นอนครับเพราะว่าเป็น skill ติดตัวกับน้องๆเขาไปด้วยครับ
โอเค คำถามสุดท้ายแล้วครับ ไม่ทราบว่าคุณโน้ตมีอะไรที่อยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียน Computer Science หรือคณะที่เกี่ยวกับ ไอ ที หรืออาจจะเป็นคนที่กำลังหางานทำอยู่ หรือว่ากำลังทำงานอยู่ในสาย ไอ ที บ้างไหมครับ
ครับผมอยากฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาสายไอทีครับหรือว่าแบบกำลังหางานก็ถ้าน้องคิดว่าสิ่งที่น้องเรียนน้องสนุกน้องรู้สึกชอบมันก็ขอให้น้องเต็มที่กับมันครับแล้วก็อย่าเรียนแต่ในห้องเรียนครับหมั่นหาเวลาว่างศึกษาหา skill ใหม่ๆเช่นภาษาต่างๆที่เราไม่เคยเรียนรู้ในห้องเรียนหรือว่าอาจารย์ที่มหาลัยไม่มีสอนก็ขอให้น้องใช้เวลาว่างนั้นให้เกิดประโยชน์มากขึ้นแล้วก็พี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเพิ่มโอกาสในการทำให้น้องหางานได้ง่ายมากขึ้นครับผมแล้วก็อีกนิดนึง
ครับ
ก็คือน้องควรที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษไปด้วยเพราะว่าถ้าน้องต้องการจะทำงานในบริษัทใหญ่ๆน้องควรที่จะมีทักษะภาษาอังกฤษเพิ่มเพราะว่าในการสัมภาษณ์งานบริษัทใหญ่ๆเขาจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นเป็นหลักครับผม แต่สำหรับน้องๆที่เรียนแล้วรู้สึกไม่ชอบไม่ใช่แนวเรียนเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจผมว่าบางทีการเปลี่ยนไปเรียนสายอื่นหรือเมเจอร์อื่นอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่ดีเพราะว่าสายงานเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปจนวัยทำงานการที่น้องทนทุกข์ทรมานสี่ปีน้องคงไม่มีความสุขหรอกครับผมว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่น้องจะต้องทนทุกข์ทรมานครับ
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโน้ตมากๆเลยครับ ที่ได้มาเล่าเรื่องราวแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ต่างๆในช่วงที่กำลังเรียน Computer Science ให้พวกเราได้ฟังกัน และผมก็เชื่อว่า episode นี้เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนสายนี้อยู่ อีกทั้งคงทำให้หลายๆท่านที่เรียนจบในวงเล็บมานานแล้ว ได้ย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องสนุกๆในช่วงวัยเรียนของตัวเองกัน
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณคุณโน้ตมากๆเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เชื่อว่าผู้ฟังน่าจะได้ทั้งสาระและความบันเทิงกันไปพอสมควร นอกจากจะทำให้คนทำงานได้ยิ้มหรือหัวเราะตอนที่ได้นึกย้อนกลับไปในช่วงวัยเรียนแล้ว ยังทำให้เราได้เห็นถึงมุมมอง วิธีคิด วิธีแก้ปัญหาของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง ว่าเขาจัดการกับชีวิต จัดการกับปัญหาในเรื่องการเรียนของตัวเองยังไง ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยู่ในช่วงวัยเดียวกันได้เป็นอย่างดี สำหรับ Podcast ใน episode หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ
หากคุณสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆ ทางด้าน ไอ ที ที่คุณถนัดหรือสนใจ สามารถติดต่อทีมงานได้ที่ Inbox ของ Facebook Fanpage TechStarThailand สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ